ครับสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ มาเจอกันที่ทุ่งนาอีกแล้วนะ ก็มาปักเบ็ดอีกเช่นเคยนะครับ มาหากับข้าวนะครับ เอาครับ ไปดูกัน วันนี้ก็ เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม ไม่ได้ไปใส่ที่ไหนไกล ใส่แถวนี้แหละ ตรงนี้ดีกว่า
หน้าบ้านเกลืออยู่ไหม
มาดานาบิว
ยุ่ม
มือสันมือโต๊ะเงี้ยฮะกิดะ หมายข้างทางอีกเช่นเคย ไม่ต้องไปไหนไกลแต่ข้างทาง มีแต่หินเลย ตรงนี้ก็ขึ้นมาใส่2 รอบแล้วนะ ก็ยังได้ตัวอยู่นะครับก็เลยมาใส่อีก นะ เมื่อวานฝนตก คาดว่าวันนี้ ปลาน่าจะเยอะ เดี๋ยวมารอลุ้นว่าคืนนี้จะได้ตัวไหม ไปลุ้นกันนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับก็ น้ำล้นคันนาแล้วนะ ปลามันก็เริ่ม ขึ้นแล้ว คิดว่าคืนนี้หมานแน่นอน คิดปะ น้ำเยอะกว่าเดิมไหม ต้องรีบใส่เพราะว่า มาค่ำแล้วมาก็เกือบ6 โมงแล้ว โอเคครับทุกคนครับก็มาเจอกันช่วงค่ำนะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าเมื่อเย็นนะครับไม่ได้สักตัว นะ เดี๋ยวมาเราดูนะครับว่าช่วงค่ำเนี่ย จะได้หรือเปล่าไปลุ้นกันครับผม ทุกคนครับ แต้มแรกมาแล้วปลาดุกครับปลาดุก ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเลย โอเค นี่ครับผมแต้มแรกปลาดุกอ้วนๆเดี๋ยวถอดก่อน ไซส์สวย ไซส์นี้ทอดอร่อยนะครับทอดผัด เป็นแต่แซ่บ แหมมันติดนิดเดียวเองนะปลาดุกมันติดปุ๊บมันอยู่เลย ดูดิ โอเคครับเดี๋ยวไปใส่เหยื่อก่อนนะครับ ฮะ ทุกคนครับ ปลาอะไรครับเนี่ยปลาอะไรครับเนี่ย โอ้ยเดินดิ โอ้ไอดุกอีกแล้ว แหม วันนี้หมานแต่ไอดุกนะ ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกว่าใจเย็นๆมันอ้วนนะ เป็นตัวอ้วนเลยปลาดุก ตั้งแต่ใส่มาไม่ได้ตัวอ้วน อ๋อ เรียบร้อย
ไอเบ็ดนั้นกระโดดมากเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่
โอเคปลาอะไรน่าจะเป็นปลาดุกไหม
ไม่รู้อะมองไม่เห็น
ปลาดุกแล้วเถอะนะ
น้ำนี่มีแต่ปลาดุกเลย
มันมา เนี่ย
ใช่เห็นขยับอยู่
อะไร
ปลาอะไรวะ
เอ้ามันมาสองตัวตัวทำไมมาสองตัว ปลามาสองตัว ฮะ เดี๋ยว
มันติดกันสองเลยบอกไม่ใช่
โอ้อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรวะปลากดเขาเรียกปลาอะไรวะ
ปรากฏ ปรากฏใช่ไหม
น่าจะใช่ ไม่ค่อยรู้จักปลาเท่าไหร่ ปลานี้ก็อันตรายเหมือนกัน อันตรายเหมือนปลาดุกนั่นแหละ โอ้ไม่ตัวอ้วนเลย เพิ่งเคยได้นะปลาตัวนี้ เพิ่งเคยใช้ได้ เรียบร้อย แต้มที่3เดี๋ยวอย่าออกสิ อีกตัวมันน่าจะมากินแน่นอนลูกมันหรือเปล่า
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุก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  ปลาดุกปลาดุก เฮ้ย
เลย
เฮ้ย
แล้วตั้งนานแล้ว
แก้วยังไม่มีปลาช่อนสักตัว ยังไม่เจอปลาช่อนสักตัว เจอแต่ปลาดุกนะครับ เอ้ย เข้าดิไอ้นั่นแหละ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นิ่งนิ่งนิ่ง โอเคครับเรียบร้อยเก็บแต้ม โอ้หมดกันอีก ครับอุ้ย นี่ ปลาช่อน <laughs> ตัวแรกครับ ปลาช่อนตัวแรกครับวันนี้ มีแต่ปลาดุกเลยนะที่ได้มาเนี่ย มีแต่ช่อนครับ โอเค ใส่สวย ได้กับข้าวแล้ว นี่ใส่เหยื่อก่อน
เอาละ
ปลาอะไรเนี่ยอยู่นั่น
อุ้ยอุ้ย แล้วไปแล้วเบ็ด หลุดไหมเนี่ย
อุ้ย อุ้ย อยู่
อุ้ย
โอ้ใหญ่
ดึงเลยดึงเลย
ทุกคนดู โอ้โห ใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้โห โอเคครับเก็บก่อนอู้เกือบหลุด
ตัวใหญ่หลุดบ่อยมากเลย
เนาะเกือบหลุด ถ้าดึงเมื่อกี้มีสิทธิ์หลุดนะ
ต้องจับ
มันติดยาก
แต่ปลา
มันติดยาก ใส่ปลอดภัย ใส่นี่แล้วปลอดภัย โอ้ย คือไอ้อะไรนะ เบ็ดนะมันเล็ก แผลเบ็ดมันเล็กเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอตัวเบ็ดนะมันเล็กเนี่ยตัวเนี้ย มันเล็กแล้วมันเอาปลาตัวใหญ่ไม่ค่อยอยู่ โอเคครับ ได้ไอช่อนตัวใหญ่แล้ว คุ้มแล้วสำหรับวันนี้ เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับผม
ตัวอะไร
วันนี้ปลาดุก โอ้มากัดโอ้ย ปลาดุกครับอันนี้ปลาดุกครับ ปลาดุกครับอันนี้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก ต้องดึงหญ้าออกมาอย่างนี้ ไม่งั้นจะหลุด เอาไว้อยู่ในถังก่อนปลอดภัยไว้ก่อน นี่ดิ นี่ไม่ได้ตัวขนาดนี้แหละ หมานได้นี่คืนนี้นี่ ติดเลย โอเคเรียบร้อย ผลงานดูผลงานดู แจ๋ว ปลาอะไรครับเนี่ย
ขาเลย
ปลาหมอก็ไม่ใช่ ห้าวจริงๆเลยปลาตัวนี้ ดึงเหมือนปลาช่อนเลย ปล่อยดีไหม ปล่อยดีกว่า ไป ปล่อยนะครับ ไม่เอา เอาไปเดี๋ยวมันตาย อะไรนี่ นี่แต่ไม่โดนนะนี่ เออไปช่อนเลย แค่นี้เงียบด้วยว่าจะเหยื่อหมด ดู ใช้ประมาณนี้ ยอด เพิ่งติดนะนี่ถ้าแบบนี้ รอบแรกก็โลหนึ่งแล้วเนี่ย หลายตัวแล้ว โลหนึ่งแล้วนี่ประมาณนี้ ครับก็ สวัสดีตอนเช้านะครับ เนื่องจากเมื่อคืนนะครับดูแค่รอบเดียวนะครับเพราะว่า ฝนมันตกนะครับ ดูฟ้าดิครับ มัน ครึ้มทั้งคืนเลยนะ ก็ มันกว่าจะหยุดก็มันดึกแล้วก็เลยไม่อยากมาดูนะครับก็ไม่เป็นไรนะก็เท่าที่ได้เมื่อคืนนะประมาณ น่าจะ1 กิโลนะ ตอนดูประมาณ2 ทุ่มนะครับ โหกว่าจะเช้าผมว่าเหยื่อหมด ถ้ามันถูกผมว่ามันน่าจะหลุดน่าจะขาดไปแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะมีตัวอยู่ไหมนะครับ โอเคครับป่ะ อยู่นะหายเลย มา อยู่ยังอยู่ ใจเย็น เย็นเอาหือ อ่ะครับทุกคนเสียดายเมื่อคืนฝนตกนะครับไม่ได้มาดู ก็เลย ใจเย็น ก็เลยไม่ได้ เยอะนะ ได้ประมาณ1 กิโลอันนี้ก็ ช่วงเช้ามาลุ้นว่าจะได้ กี่ตัวเฮ้ยใจเย็น เอามานี่ก่อน ทิ้งอยู่นี่ ตัวใหญ่นะ ใจเย็นดิ ดิ้นไม่เจ็บ เสียว โอ้โหถอดไงวะ มันแรงเยอะด้วยเดียว ใหญ่แรงเยอะต้องกำมันแรง ไม่งั้นไม่ได้ โอเคเรียบร้อย หมานแต้มแรกของตอนเช้า นี่แหละครับ เนื่องจาก ไม่ได้มาดูเมื่อคืน แหมกินตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เอาซะเกือบตายเลยนะ มันไปแบบไหนเนี่ย กินตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ แล้วฝนมันตกแล้วเราไม่ได้มาดู ดูดิหัวมันจะ เละหมดเลย ยังไม่ตายแต่ไม่น่าจะเหลือไม่น่าจะรอดหรอกดูไปแล้ว โอเคครับผมแต้มที่2เอาแล้ว กำลังดึงนะครับกำลังดึง ไม่รู้ปลาอะไรนะตัวใหญ่อยู่นะครับ ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนนะครับ โอเคถ้าไซส์ใหญ่อย่างนี้ผมมีกำลังใจหน่อย ไม่กล้ายกสูง ให้ดูหัวนะครับ <laughs> หลุดยากถ้ากินอย่างเงี้ย เฮ้ยยา แต้มที่3มัน ดูแอบถ่าย หยิบตรงนี้เนี่ย หยิบไปเลยเด้อ อะไร ปลาช่อน เมื่อคืนไม่ค่อยมีปลาช่อน มันมาอยู่ตอนเช้านี่เองนี่เกือบหลุดแล้วนี่ เกี่ยวปากนิดเดียวเอง ปั๊บนี่ปลอดภัย มันไม่ดึงมันไม่อะไรมันน่าจะหมดแรงหรือเปล่า เมื่อคืนดูตอน2 ทุ่มเอง ตอน 3-4 ทุ่มไม่ได้มาดูฝนตก เรียบร้อย สวย เออ ว่าจะไปซะแล้วหายยัง
แล้ว
ยังอยู่ครับยังอยู่ ฝนกำลังจะมานะครับทุกคน มาเริ่มกลางร่มเลยมันมาแน่นอน โอเคครับ
อะไร
ถ่าย ดู ไม่อยู่แก
มาอะไรอ่ะ
ไม่อยู่บนคนาหาเบ็ด หาไม่เจอ โอ๊ยตลก แปลกเว้ย เอ้ย มันอยู่บนคันนาได้ไง <laughs> นึกว่าแต่เบ็ดหาย โอเคครับทุกคนครับก็ กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย นะ ผลงานของวันนี้นะครับก็ใช้ได้อยู่ก็เท่าเมื่อคืนเนี่ยประมาณกันนั่นแหละครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปทำอะไรนะครับรอติดตาม ส่วนคลิปนี้ก็ถ้าใคร ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ